ก็สวัสดีคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมครับเป็นรับบีนะครับผมวันนี้ครับก็เออตามปกคลิปครับวันนี้ครับผมจะมาโดนคุมกำเนิดกันนะครับผมอ่าครับผมนะครับที่ซื้อแพ็คนะครับผมกับเพจลุงยุทธนะครับก็คือแพ็คนี้นะครับผม สุ่มรับอุปกรณ์เดือนพฤศจิกาครับอ๋อ เออซื้อแพ็คนี้ปุ๊บอืมแบบโล่งแบบอะไรนะเบาทั้งกระเป๋าอ่ะอุ้มเบากระเป๋าโคตรเบาอ่ะเออ วันนี้ครับผมมีหวังแค่สามเกียร์เท่านั้นนะครับสามเกียร์ถ้าได้คือผมเฮอ่ะ ชิ้นที่หนึ่งนะครับผมค้อนกระต่ายปีใหม่อ๋อชิ้นนี้ออกให้แบบ แต่ว่าผมก็ต้องรอว่าจะใส่ความสามารถนี้ให้ใครนะแต่ว่าผมในชิ้นนี้นะผมจะมาใส่ให้ม็อบชั่วคราวนะครับคือ โดนแน่นอนฮะผมต้องการเกียร์โดนแน่นอนมากผมไม่มีสักเกียร์เลย ชิ้นต่อไปครับคือห่วงยางนะครับให้ใส่ให้มายากลนะครับผมอ่าชิ้นกลางนะครับผมอ่าถ้ามีคือแบบเฮเหมือนกัน ชิ้นสุดท้ายนะครับที่ผมต้องการก็คือชิ้นนี้ครับ แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค เกียร์ทายเยอะนะเยอะนะ ครับเกียร์นี้ครับเกียร์โดนแน่นอนอีกชิ้นเอากดไม่ไปวะเครื่องค้างเออรีเครื่องแป๊บ มาแล้วครับผมโอ้โหเครื่องค้างเมื่อกี้ <laughs> รีมาอีกรอบนึง เกียร์สุดท้ายที่ผมอยากได้ครับคือเกียร์โจมตีโดนแน่นอนอีกชิ้นหนึ่งครับของเกียร์จันทรานะครับผมอ่าก่อนที่ผมจะไปครับผมขอวางกล่องนี้ก่อนเลยนะครับผมกล่องนี้นะครับ สุ่มรับนะครับผมต้องการรองเท้าครับมันจะเป็นรางหรือเปล่านะครับผม ผมซื้อแพ็คนี้ปุ๊บผมบรรลุอ่ะเออแบบ กระเป๋าแบบหายหมดละโอเคครับซื้อโอ้รองเท้าออกเห็นไหม คือแบบดวงผมมันแบบเริ่มมาแล้ววะเออหรือหรือว่ามันแจกรองเท้าอยู่แล้ววะ <laughs> ไม่เข้าใจเหมือนกันโอเคอันนี้รองเท้ารองเท้าทองอะ นี่ครับรองเท้าตั้งสามอีสองอีสามชิ้นนะครับบอกเลยครับเกียร์โดนแน่นอนของพวกเราแล้วต้องมาแน่นอนครับผมถ้าเกียร์แน่นอนผมมานี่ผมแบบเฮ้ทั้งครั้งครับโอเคครับมาครับผมโอเคครับกดไปเลยนะครับผมเกียร์จันทราออก เฮ้ยออกจริงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แคป ก็ผมบอกแล้วนะครับผมได้รวบรวมดวงทั้งหมดนะครับของผมนะครับอามาจริงว่ะเจเจโดจันทรามาแล้วเฮ้ย เฮ้ย มาจริงว่ะเฮ้ยไม่ได้โม้แล้วรอบนี้ของจริงของจริงเฮ้ยของจริงว่ะ thank you ครับนะครับเกมดีฮะ เกมดีมากๆเลยครับผมก็ได้มาเลยครับผมวันนี้ผมเงียบๆหน่อยนะครับเพราะมันนี้มันดึกมากแล้ว <laughs> ไม่กี่โมง อีโชคดีเกินเออคนเต็มบ้านนะครับถ้าตะโกนรวดเดียวนี่โอ้โหบ้านบึ้มแน่นอนฮะมาแล้วครับผมเกียร์โดนแน่นอนเกียร์จันทรานะครับ เออปกตินี่เขาใช้ออฟอะไรกันมาครับโอเค แม็กครับตบมืออ๋อ เป็นเกียร์จันทราชิ้นแรกครับ อ่ะออกครับ เกียร์ม็อบนะครับผมเออเกียร์ม็อบหาอะไร เกียร์จันทรานะครับผมเดี๋ยวผมขอไปดูออฟนะครับผมไอดีที่ผมอะไรนะ เพจที่ผมรับซื้อมานะครับ ซื้อมานะครับ ก็คือเพจลุงยุทธนั่นเองครับลุงยุทธโคตรโชคดีครับ ผมได้เกียร์จันทราแล้วครับผม อัตราการสร้าง ranger ใหม่แล้วครับ คุณลุงยุทธโอเคฮะจัดไปครับ ตามคำเรียกร้องนะครับผมโอเคจันทราโดนแน่นอนนะครับผมมา อยู่ที่มือผมแล้วฮะ ผมอาศัยระยะโจมตีโอเคไม่จิกนานนะครับผม ตอนนี้อ๋อเดี๋ยวผมขอเช็คแป๊บนะ ผมสิออฟอะไรดีวะ โอเค เรนเออสร้าง ranger เลย สร้าง ranger เลย เพราะว่า เออ นั่นแหละ นั่นแหละ เออ มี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 ไปไปไป ออยไม่มี ออย เอ้ย ออย เคยมีเลยนะเว้ย มาแล้วครับผม โอเคนะครับผม มันตันเท่าไหร่วะ ไม่แน่ใจวะ โอเค ผมรู้ก่อนว่าม็อบเหลือกี่วินะครับ ม็อบเหลือหก ห้าห้าจุดสี่ ผมขอล็อกขอล็อกแอปชั่นเอาเอาแอปชั่นล็อกออปชั่นนะครับผม โอ้ไอ้เหี้ยแม่ง เจ๊ง โอเค ไอ้เหี้ยทองเหลือไม่ได้หวะหรือมันตันเท่านี้หรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน หกจุดแปดขออีกรอบหนึ่งฮะ รอบสุดท้ายนะครับ เพราะว่าผมก็จนอยู่ไอ้เหี้ย น้อยกว่าเดิม <laughs> เอามันก็มา อ่ะอีกรอบ โอเค ว่ารูบี้บุงหมดตอนเนี้ย อ่ะ โอเค พอย้างจบ พอย้างย้างย้างเอออย่าอย่ากดตอนนะเว้ย โอ้ยมันเงิน <laughs> หก ห้ากว่าวินะครับผม โอเคนะครับ ผมก็มารับครับรูบี้นะครับ อีกหนึ่งร้อยรูบี้นะครับ ก็คลิปนี้ครับเป็นยังไงบ้างครับกับ โอ้โหสิบห้าตัว เออเออส่งท้ายส่งท้ายปีใหม่แล้วต้อนรับปีเก่ามาก็หนึ่งตัวออกแน่นอนครับผมมาไม่มายมทูตครับ ปรับออกครับ ไปจบคลิป วันนี้ขอลาไปก่อนนะทุกคน สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ